ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ยินดีต้อนรับ นายชาตรี ม่วงสว่าง ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยความยินดียิ่ง
ดอกคำใต้เมืองคนงาม วัฒนธรรมหลากหลาย มากมายหัตถกรรม พระธาตุงามจอมไคล้ ร่องช้างแหล่งอาศัย มากน้ำใจชาวประชา
อำเภอดอกคำใต้เป็นหนึ่งใน 9 อำเภอของจังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัด ห่างจากตัวจังหวัดพะเยาประมาณ 14 กิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 125 หมู่บ้าน และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือ เทศบาลเมือง 1 แห่ง เทศบาลตำบล 3 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 7 แห่ง มีประชากรทั้งสิ้น 71,059 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั้งอยู่เลขที่ 11/14 หมู่ที่ 8 ตำบลดอนศรีชุม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานองค์กรออกเป็น 2 กลุ่มงานคือ กลุ่มอำนวยการ และกลุ่มจัดการเรียนรู้ และมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 12 แห่ง มีครูและบุคลากรปฏิบัติงานรวมทั้งสิ้น 23 คน ประกอบด้วย 1. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ครู คศ1 1 คน 2. ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานธุรการ ส4 1 คน พนักงานราชการจำนวน 16 คน ได้แก่ ครูศูนย์การเรียนรู้ 14 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน และบรรณารักษ์ 1 คน 4. พนักงานจ้างเหมาบริการ 4 คน ได้แก่ ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน นักวิชาการศึกษา 1 คน และบรรณารักษ์ 1 คน วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ มุ่งจัดและส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชน กลุ่มเป้าหมายให้ได้รับการศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชนวัยแรงงาน และกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อยกระดับการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ส่งเสริมให้องค์กรปกครองท้องถิ่นและเครือข่าย จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ให้คนในชุมชน เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชนที่ยั่งยืน 3. พัฒนาและควบคุมคุณภาพการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ มีนักศึกษาจำนวน 644 คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 69 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 232 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 343 คน ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ดังนี้ 1. นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาและต่อยอดวิธีการประเมินวิทยฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา สร้างการรับรู้แนวปฏิบัติการนำผลการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน PA เพื่อขอมีการเลื่อนวิทยฐานะผ่านระบบประเมินวิทยฐานะดิจิทัล DPA แจ้งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ 2. ย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น กลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และการเข้าใช้งานในระบบการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Teacher Rotation System TRS ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ มีครูยื่นความประสงค์ขอย้ายสับเปลี่ยนในระบบจำนวน 1 ราย 2. นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 1. เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนา ปรับปรุง และส่งเสริมให้มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามความสนใจ ส่งเสริมครูนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้จัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางเรียนรู้ระบบช่วยเหลือผู้เรียน DKT ออนไลน์ สกร.ระดับอำเภอดอกคำใต้ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนผู้เรียนที่เข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้จำนวน 640 คน 2. ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา Zero Dropout ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout โดยได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน อายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ จำนวน 118 คน พบตัวตน จำนวน 16 คน กลับเข้ารับการศึกษาจำนวน 13 คน ประกอบด้วย เข้ารับการศึกษากับกรมส่งเสริมการเรียนรู้จำนวน 1 คน เข้าเรียนที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ เข้ารับการศึกษากับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ จำนวน 6 คน เข้ารับการศึกษากับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจำนวน 3 คน เข้ารับการศึกษาสังกัดอื่นๆจำนวน 3 คน 3. พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โค้ชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล มีการดำเนินการศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษาของสกร.ระดับอำเภอดอกคำใต้ ทั้งในรูปแบบของออนไลน์และออนไซต์ ให้คำแนะนำปรึกษาในเรื่องการแนะแนวการศึกษา การแนะแนวอาชีพ การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม ตลอดจนการบริการตรวจสุขภาพใจให้กับนักศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และบูรณาการร่วมกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 4. พัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษามีทักษะการเรียนรู้และทักษะการพัฒนาอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ โดยผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ โครงการส่งเสริมอาชีพ เพื่อการมีงานทำสำหรับนักศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นต้น 5. ส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ในการรับเรื่อง เพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน มีการดำเนินการห้องเรียนสีขาวตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งครูแกนนำ นักศึกษาแกนนำในการขับเคลื่อน มีการขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากร โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร โครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพศศึกษา โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ป้องกันปัญหายาเสพติด ใส่ใจสุขภาพ ป้องกันภาวะเครียดและซึมเศร้า โครงการอบรมยุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด และโครงการส่งเสริมทักษะด้านความปลอดภัยนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอดอกคำใต้ เป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอกคำใต้ ได้ดำเนินงานตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ตลอดจนการดำเนินงานในพื้นที่เพื่อตอบสนองต่อเจตนารมณ์ตามนโยบาย มุ่งมั่นสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ และพัฒนาคนไทยทุกคนในทุกช่วงวัย ให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน